สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะ ช่องละออชีวิตบ้านๆกะ นำเสนอ น้ำยาล้างจานจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาล้างจานเนาะ เฮ็ดยาสระผมไปแล้วบัดนี้เหลือน้ำยาล้างจานพี่น้อง นี่แหละ น้ำยาล้างจานกับสูตรของเฮากะมี เกลือเหมือนเดิมจ้ะคือกันกับยาสระผมเนาะ เกลือแล้วก็หัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ นั่นแหละพี่น้อง หัวเชื้อมันมีอัน รูเดียวนะพี่น้องแต่ว่ามาแบ่งใส่เอสสองอย่างซะก่อนเพราะว่าสิได้ใช้ ทั้งสองอย่างนั่นนะ นี่ก็เฮาก็เอาเกลือกับหัวเชื้อใส่กันแล้วกับวันนี้ เฮาก็มาปั่นพี่น้อง ปั่นมันเหนียวมันปั่นยากเฮาก็เอาน้ำ น้ำมา หยดลง ให้มันปั่นง่ายๆเนาะ ปั่นไปเรื่อยๆจน จนเขาเข้ากันดีพุ่นละพี่น้อง กวน กวนไปเรื่อยๆให้ ให้เกลือแตกแล้วก็ให้ หัวเชื้อแตก ละลายเนาะ เอาน้ำเติมได้พี่น้องมันปั่นยากเอาน้ำเติม น้ำมะกรูดนั่นแหละพี่น้องน้ำมะกรูดที่ต้ม ไอ ยาล้างจานนี่มันสิมีสูตรผสม มีคือกันกับยาสระผมนะพี่น้องสิมีน้ำขี้เถ้าเนาะพี่น้อง น้ำขี้เถ้า ยามเฮาอัน ดังไฟยามเฮาไอ้ก่อไฟเฮานึ่งข้าวเฮาเอ็ดหยังก็แล้วแต่เฮาจะ เก็บเอาขี้เถ้าไว้เนาะพี่น้องขี้เถ้าอยู่ก้นเตานะเก็บมาเสิร์ฟถังไว้แล้วก็เอาน้ำเสิร์ฟไว้ขี้เถ้านี่มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ ขี้เถ้า ขี้เถ้าไฟ ก็เอามาแช่ไว้แล้ววันนี้ก็ไปกองกองมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องกองมา อย่างละห้าโลนี่มาซื้อกัน น้ำ ขี้เถ้าห้าถ้วยแล้วก็น้ำไอ้มะกรูดห้าถ้วยนะพี่น้องมาผสม มีแค่นี้แหละพี่น้อง บ่มี บ่มีหลายได้ประหยัดพร้อมได้พี่น้อง ยุคประหยัดเนาะ แต่ว่ายายละออกะ เฮ็ดมาเฮ็ดไซเองมา โดนแล้วล่ะพี่น้องเจ็ดแปดปีแล้วล่ะตั้งแต่มะกรูดมีมะกรูดมานี่แหละ เราไปซื้อกับถุงหนึ่งยี่สิบบาทก็น้อยเดียว ล้างไม่ได้พอสามสี่มื้อ อันนี้เรามาเรามาผสมเองเฮ็ดเองกะ หัวเชื้อกะโลละร้อยเราก็เอามาเฮ็ดได้บักดนได้พี่น้อง สามเดือนสี่เดือนพุ่นเด้ คันเฉพาะแต่ล้างจานนะเนาะ แล้วก็ ล้างจานก็สะอาดปลอดภัยเพราะเราไม่ได้เราไม่ต้องเสือสาร ไอ สารเคมีจักอย่างเนาะ หัวเชื้อก็เป็นอัน เพิ่นสกัดมาจากอันอิหยังก็เปลือกน้ำแท่งบ่พี่น้องเพิ่นว่า อาจารย์ สั่งอาจารย์เพิ่นเอามาให้ กับเกลือกับมะกรูดแค่นี้ กับน้ำขี้เถ้าแค่นี้เนาะ นี่แค่เสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็ลอกกอกแล้วนี่มากอกแล้วได้แค่นี้ก็ใช้ได้นานเนาะ ประหยัด ต้นทุน ต้นทุน ห้าสิบบาทเราก็ได้ยาสระผมแล้วนะพี่น้อง